สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันนะครับ เครื่องคูโบต้านะครับรถไถเดินตามนะครับ รุ่น RT 110นะครับ หลังจากที่เราใช้เขามาเป็นในระยะหนึ่งนะครับ ไส้กรองของเขาอาจจะมีเศษอุดตันนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ซื้อมาใหม่นะครับทุกคน ไส้กรองคูโบต้านะครับนี่นะครับ ตัวใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เราต้องใช้ปั๊ม เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเกษตร อย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็ต้องหมั่นบำรุงดูแลเขาหน่อยนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากหรอกครับท่าน ทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ โอเคนะครับ ง่ายๆครับผม นี่คือไส้กรองเขานะครับ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้รุ่นนะครับ RT 110นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะปิดตัวนี้ก่อนนะครับ อ๋อตัวนี้ต้องปิดออกก่อนต้องหมุนออกก่อนนี่มันปิดไม่ได้นะ ปิดน้ำมันออกก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่นำมานะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ประแจคอม้าเล็กๆนี่นะครับ นี่ แล้วก็ไส้กรองที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้คือน้ำมันจากถังนะครับ เราต้องปิดก่อน เนี่ยปิดแล้วครับผม เปลี่ยนได้เลยครับ แล้ว เอาประแจตัวนี้นะครับขันออกนะครับ ประแจเลยครับ อันนี้ซ้ายนะครับทุกคน ตัวนี้มันเลื่อนได้นะ ประแจตัวนี้ นี่ใหญ่ก็ได้นะครับ เขาเรียกกันนิดนึง นี่นะครับ มันออกแล้วนะครับทุกคน เราปิดน้ำมันไว้แล้วครับ เขาไม่สกปรกเท่าไหร่นะ แต่พอใช้ได้อยู่ อันนี้ของเก่ามันนะครับ เททิ้งเลย ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ อ๋อตัวนี้มองเห็นนะ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะ เปลี่ยนไม่ยากหรอกครับ สะอาดแล้ว อันนี้ตัวใหม่นะครับทุกคน มันจะมี นี่รูอันนี้ด้านล่างนะครับ เราจะเอาตัวรูขึ้นนะครับทุกคนมันจะมี ตรงน้ำมันอยู่ตัวนี้เพื่อที่จะ ตัวนี้เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ เอารูนี้ขึ้นข้างบนนะครับ ใส่ง่ายนะครับ โน้นขวานะครับทุกท่าน ครับ ให้มันตรงๆ ให้ปีนเกลียวนะครับ เป็นของใหม่แล้ว โอเคครับ เปิดน้ำมันนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาลองกันนะ